สวัสดีครับ ผมนาย Thiradol Slloed นักศึกษาชั้นปีที่2 หมู่ที่2 สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย วันนี้ผมจะมากล่าวสุนทรพจน์ ในหัวข้อเรื่องเด็กคืออนาคตของชาติ ทุกคนครับ เด็กเป็นอนาคตของชาติก็จริง แต่ถ้าคนที่มีหน้าที่ปั้นหรือกล่อมเกลาเด็กขาดความสามารถไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ แล้วอนาคตของชาติจะออกมาดีได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองไปหน้าจอทีวีก็เห็นแต่ความพยายามในการเอาชนะค้าค้านกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน นี่ใช่หน้าที่พลเมืองไทยแน่หรือ สำหรับเรื่องความสามัคคีไม่ต้องพูดถึงดีกว่า เพราะดูเหมือนว่ารูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นแบบสามัคคีเฉพาะกิจ เฉพาะข้าง พวกใครพวกมัน พวกข้าใครอย่าแตะ มิเช่นนั้นฉายาของรัฐสภาในปีที่ผ่านมาก็คงไม่ใช่ดงงูเห่าอย่างแน่นอน ความจริงก็คือความจริงที่จะบอกว่าการกระทำของผู้หลักผู้ใหญ่นั้นสำคัญต่ออนาคตของชาติอย่างมาก เพราะเด็กก็เหมือนผ้าขาวที่พร้อมจะซึมซับสีต่างๆตามธรรมชาติ ฉะนั้นแทนที่จะคัดสรรหาคำสวยหรูมาจูงใจหรือสร้างจิตสำนึกให้กับเด็กๆ ผู้ใหญ่จำเป็นอย่างยิ่งต้องลงมือกระทำให้เห็นเป็นตัวอย่างด้วย มิฉะนั้นเราก็คงจะได้เห็นโพสต์ที่ระบุว่าสังคมไทยย่อมรับได้ ถ้าคนเก่งจะโกงกินนิดหนึ่ง ขอบคุณครับ